มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วแซลมอนกุ้งสุก พี่น้อง แซลมอนตอนใหญ่ๆ ไปแซ่บๆนำกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กระแตน้อยค่ะ
บ่าวกำครับ
มื้อนี้พามากินหยังก็ตำแซลมอนตำซั่วแซลมอนกุ้งสุกพี่น้องได้แซลมอนมา
ตำซั่ว
ตอน
กับ
งาม
กุ้งครับกุ้ง อยู่ทั้งใต้ครับกุ้งสุก
กุ้งสุก
ไป
ได้ผักกระถินแล้วก็ผักสลัดผักกาดหอมมากินกับพี่น้อง เอามาแซ่บๆนำกันค่ะ
มาครับอันนี้ แซลมอนนี่ ของมักบ่าวกำนะครับ นี่ครับอุ้ยหุ่น
ลืมบอกพี่น้อง ลวกผักบุ้งผักบุ้งแหล่
เอาเลยได้นี่
เอาเลย เอาข้างถนัดได้บ่านี่
เอามา
ได้เด้
โอ้น้ำบ่ค่อยหลายเนาะ โอ้บ่ได้สดดอกครับ <laughs> น้ำบ่ค่อยหลาย <laughs> มื้อนี้อดสดแล้วมื้อนี้
ข้าวปุ้นดูดเบิด มันจะมะเขือ
อันนี้ สิลบให้
เอาก่อนเอาก่อน
<laughs> แซลมอนนี่กินง่ายเด้อครับ แซ่บมันเป็นมันนะครับแซ่บพร้อม
หวาน
เออ
รสหวาน
เออ
บ่แม่นว่ามันอย่างเดียวหวานพร้อม
บ่ กินง่ายพร้อมครับ
แซลมอนมื้อนี้เอาแบบตอนใหญ่ๆเลย
สอดครับ <laughs> โอ้แซ่บตัวเลยเนาะตำซั่วใส่กับแซลมอนนี่ครับ
เอาข้างนี้มันเป็นหยัง
หือ
มันบ่ถนัดมันได้คำมันบ่เต็ม <laughs> มันบ่เต็มไม้เต็มมือนะ
เอาโลดข้างขนาด
ตอนพริก
มื้อนี้ก็ครึ้มครึ้มครึ้มแดดๆได้มื้อนี้ครับ เมื่อคืนก็ฝนตกโอ้นอนเย็นดีขนาดครับเมื่อคืนฝนตก
เอาผักกระถินนำ
นี่ครับ โอ้
น้ำหายอีหลี
บ่มีน้ำ ข้าวปุ้นเอาไปเบิดแล้วครับน้ำ แซลมอนบ่าวกำสิไปกิน ใส่กับน้ำ ใส่กับแจ่วซีฟู้ดตัวเนาะ มันก็แซ่บไปอีกอย่างครับ ไม่แซ่บเลยครับตัวนี้
เอากุ้งสุกนำ
มดแดงบ่ มดแดงนี่
ฝนตกมดแดงลงอยู่ลุ่ม กุ้งก็เนื้อเด้งๆ เคยแต่เอา มีแต่เอาลวกอย่างเดียวล่ะ เอามากินจั่งซี้แซ่บ
คือแซ่บเลย
ดิบ มันหวาน
ใส่กับข้าวปุ้นหั่น โอ้ย
มะเขืออันนี้บ่ส้มพี่น้อง หวาน
มะเขือหยัง เขือมะเขืออันแนวใด
บอกกินเข้าไปท้องคือท้องจอก ว่าจะเอาสดให้อยู่ ว่าจะเอาแบบสดให้อยู่
กุ้งบ่ ซาซิมิกุ้งอยู่ครับ จังมื้อ แต่สิแซ่บดีนะครับ
บอกไว้ลืมแช่น้ำพี่น้อง ผักบุ้ง แหลก่อน
โอ้ นี่ ฝนก็ตก อันหญ้าเยอะ หญ้าอยู่หม่องผมนั่งก็เริ่มเขียวแล้วครับ แต่มื้อนี้หันหลังใส่เฮาม่วงนะครับ เป็นจั่งใด
ครับ
โอ้ ข้าวปุ้น เส้นจะค่อยเนาะ
มันบ่คืออิหยังเพิ่นว่า มันมีเส้น มีแบบเส้นแห้งนะ มันจั่งจะเหนียวคักเพิ่นว่า
มีเส้นเหนียว มีเส้นแห้งพร้อมบ่
แม่น โรยเม็ดกระถินหอมเลย
เบิ่ง
มีน้ำอยู่หน่อยหนึ่ง
บ่ได้ซดน้ำ ข้าวปุ้นเอาไปเบิดครับ นะ
กินรสนะ
ตัวมันแซ่บบักเขือครับ ออกเป็นหวาน
มันหวานเนาะ เดี๋ยวไปทางมันก็เหลื่อมตาพี่น้อง
เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดนะครับ มีฝนสิตก ย้านมันขวบเก่าเนาะ
เก่าๆมาหนึ่ง
มองเวลาเก่า <laughs> เวลาเก่านะครับ
เวลาเก่าบ่ พี่น้องว่าขวบเก่าแนวใดบัดสิว่า เจ้าบ่เผ็ดบ่
ทำไมพอดี
เผ็ด
มีกุ้งนะมาเผ็ด
เผ็ด
แล้วปลาแซลมอนนะโอ้ย นี่ข้าวปุ้นเสียข้าวปุ้นน้ำบ่ โอ้ เบิ่งครับ
เอาเลย <laughs>
เมียรุ่น เมียรุ่น
บ่เป็นหยังมันบ่ขึ้นจักเทื่อ <laughs> เอาเด้อซั้นนี่
เอาแม่เอาแม่
มันจั่งสิแซ่บๆหวานๆพี่น้อง
นะ ไว้แซ่บได้
หวาน
ตัวนี้ก็แซ่บนะข่อย
ยำ
เดี๋ยวขอก่อนนะเอา
อาจจะเอากุ้ง
บ่เอาแต่บ่กุ้ง
ข้อยเอาแซลมอน ติดใจ <laughs> ติดใจแซลมอนแล้ว
ปลาแซลมอนได้ มาอยู่ส่วน ตัวครึ่งหนึ่งเนาะ
ได้ครึ่ง
ได้มาบ่หลายครับ
แบบว่ามันโตบ่ใหญ่เนื้อบ่อัน มันจะบางแต่ว่าหั่นแบบตอนใหญ่ๆเอา
โอ้โห น่า ลมพัดโวยมามีแฮงเลยครับ
โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง
เผ็ดบ่
อ่ะ
ตำเองเผ็ดเองนี่
อืม อืม
โอ้
ใจคำนี้หลายเติบก็เอื้อมเลย
โอ้คุณครับ
อืม ถาดมันไง ว่ามันจะบ่เบิดเนาะ
โอ้ นี่ สดบ่กี่คำเว้ย น้ำหูน้ำตาออกแล้วครับ
อืม สอนกันจักคำ
ว้า โอ้ย
อืม
เออ
สวัสดีค่ะ มักแซ่บนะ
โอ้ เผ็ดตัวนี้ นี่ตอนบักนาว บักนาวพอดีเลยตอนเอาเก็บไว้อยู่หน้าบ้านครับกำลังพอดีเก็บสุกเนาะกำลังเหลือง
อืม แซ่บคักมื้อนี้
โอ้มื้อนี้ตำซั่วแซลมอนกับกุ้งโอ้แซ่บเด้อครับมื้อนี้
กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กระแตน้อย
ก็เบากำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ